ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจี้จะมาแชร์เทคนิคในการอ่าน reading part 7 ให้ไวขึ้นแบบเราไม่ต้องอ่านแบบทุกคำขนาดนั้น เพราะว่าบางทีแบบอยู่ part หลังๆที่เป็น part 7 คือมีเวลาน้อยมากๆนะคะ เราต้องทำแบบข้อละ 1 นาที แล้วจะทำยังไงเนาะ ถ้าเราเจอบทความประมาณนี้ที่แบบครึ่งหน้า A4 หรือว่าเป็นแบบเต็มหน้า A4 เลย เราต้องทำยังไง สิ่งแรกที่เราควรจะทำนะคะ ก็คือมาดูคำถามกันก่อนว่าคำถามเนี่ยมันถามอะไรบ้าง อย่างข้อแรกเนี่ยค่ะ เขาถามถึง main purpose main purpose ก็คือจุดประสงค์หลักใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วจุดประสงค์หลักเนี่ยค่ะ เราเน้นอ่านย่อหน้าที่ 1 ก็จะรู้เรื่องแล้ว ถ้าย่อหน้าที่ 1 เนี่ยมันมีประมาณ 2-3 ประโยคก็อ่านทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้าย่อหน้าที่ 1 เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ คือเกินแบบ 3 ประโยค มีเป็นแบบ 5 ประโยค 7 ประโยคแบบนั้น งั้นอ่านเป็น 2 หน้า 2 หลัง ก็คืออ่านประมาณ 4 ประโยคนะคะ อันนี้เรามาเช็คกันว่าย่อหน้าแรกมีกี่ประโยคนะคะ ซึ่งเราจะนับจาก full stop มันมี 3 full stop แสดงว่ามี 3 ประโยค ก็อ่านทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่าค่อนข้างแต่งมากระชับอยู่แล้วนะคะ For many people, drinking a cup of coffee in the morning is simply part of their daily routine. สำหรับหลายๆคนเนี่ย การดื่มกาแฟถ้วยหนึ่งในตอนเช้าเนี่ย มันเป็น daily routine นะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน However เวลาเจอ however however นะคะ มันคือคำเชื่อมที่แสดงถึงความขัดแย้ง แสดงว่ามันจะขัดแย้งกับอันข้างหน้านะ However อย่างไรก็ตาม medical studies medical studies คืออะไร การวิจัยทางการแพทย์เนี่ย ก็ได้บอกว่าอะไรคะ บอกว่า coffee may do more than just provide an energy boost. Coffee หรือว่ากาแฟเนี่ย มันทำได้มากกว่า energy boost ก็คือ boost พลังงานของเรา Research conducted by several universities has indicated a possible link between caffeine consumption and a reduced risk of Parkinson's disease. เขาบอกถึงงานวิจัยใช่ไหมคะ จากหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาได้บอกเนาะว่ามันมีการลิงก์ มีการเชื่อมนะคะ ระหว่างการบริโภคคาเฟอีนกับความเสี่ยงที่น้อยลงนะคะ กับโรคพาร์กินสัน แสดงว่า Main purpose หรือจุดประสงค์คืออะไร เราเน้นอ่านย่อหน้าแรก ไม่ต้องไปอ่านย่อหน้า 2 3 ก็ได้ เน้นย่อหน้า 1 เป็นหลัก ส่วนมากเนี่ยอ่านแค่ย่อหน้า 1 ก็รู้เรื่องแล้วนะคะ A เป็นการแนะนำใช่ไหม เออ ให้แบบใช้กาแฟเป็นการรักษาโรคพาร์กินสัน ไม่ได้พูดใช่ไหม เพื่อที่จะอธิบายความเสี่ยงในการดื่มกาแฟมากเกินไป เมื่อกี้ก็ไม่เจอใช่ไหมคะ เพื่อที่จะรายงานการวิจัยเกี่ยวกับ benefits หรือว่าข้อดีทางสุขภาพที่เป็นไปได้สำหรับกาแฟ เอออันนี้ดูเข้าท่าคล้ายๆกับที่เราอ่านเมื่อกี้ใช่ไหมคะอะแล้วก็ D dog เป็นการเปรียบเทียบการบริโภคกาแฟและชาทั่วโลกก็ไม่เจอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าเราอ่านแค่ย่อหน้าหนึ่งแบบอ่านแค่เจาะจงย่อหน้าหนึ่งเนี่ยเราได้แล้วว่าเขาพูดถึง research หรือว่างานวิจัยใช่ไหมคะ เอองานวิจัยที่เกี่ยวกับ benefits หรือว่าข้อดีของสุขภาพนะคะที่อาจจะเป็นไปได้ในการบริโภคกาแฟนะคะ ซึ่งมันจะตรงกับตรงนี้เลยใช่ไหม นี่ ตรงนี้เลยที่เขาบอกว่า Recent medical studies suggest that coffee may do more than just provide an energy boost แล้วก็ research conducted by several universities has indicated a possible link between caffeine consumption and a reduced risk of Parkinson's disease เออได้แล้วนะคะ เนี่ย ข้อ 1 ก็อ่านย่อหน้า 1 ไม่ต้องไปอ่านย่อหน้าอื่นๆ นี่คือทริคนะคะเนาะถ้าย่อหน้า 1 รู้เรื่องก็อ่านแค่ย่อหน้า 1 ต่อมาข้อ 2 นะคะ According to the article, what is one symptom of Parkinson's disease? อันนี้ง่ายเลย เพราะเรามีkeyword ชัดเจนมากว่าเขาให้หา symptom ให้หา symptom หนึ่งของโรค Parkinson เราก็ไปหาเลยค่ะว่า symptom อยู่ไหน นี่ ประโยคนี้ค่ะ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องแปลขนาดนั้นก็ได้ว่า เฮ้ย มันแปลว่าอะไรบ้าง นี่เราเน้นดูมันมีอะไร มันมี tremors, stiffness and difficulty with balance เราต้องการอาการหนึ่งของโรคพาร์กินสัน ซึ่งเมื่อกี้ เจอแล้วมันมี 3 อันใช่ไหมคะ อันที่ตรงกับ choice คือนี่ B bird ไวมากข้อนี้นะคะ ถ้าแบบหาเก่งๆ คือแบบทำข้อนี้แบบ 5 วิ 10 วิได้แล้วนะคะ แต่ข้อ 1 อาจจะต้องมีการจับใจความจับประเด็นใจความหลักนิดหนึ่ง ก็อาจจะแช่ข้อนี้สักนาที 2 นาทีนะคะแต่อันนี้แป๊บเดียวเนาะถ้าหาเจอ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ Which of the following is not mentioned in the article นะคะ ก็คืออะไรที่ไม่ได้พูดใน article นะคะ ถ้าเป็นข้อ not เนี่ยหลายคนไม่ชอบเพราะว่าปวดหัว วุ่นวายจังเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น not mention เนี่ยเราจะเจอ 3 และไม่เจอ 1 และให้เลือกที่ไม่เจอ เพราะมันถามว่า not mention ก็คือไม่ได้พูดในบทความ เราจะเจอว่ามันพูดถึง 3 ไม่พูดถึง 1 ทีนี้วิธีการทำทำยังไง วิธีการทำนะคะก็คือเราจับ keyword จากตัว choice ไปเทียบนะคะ Regular medical checkups are important อ่ะไปหา regular medical checkups ก่อนนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนมีไหมนะคะที่เขาพูดว่าจะต้อง check up ตลอดๆนะคะ นี่ มี แสดงว่าตอบไม่ได้ Coffee may help protect brain cells นะคะ กาแฟเนี่ยสามารถที่จะปกป้องเซลล์สมองอะลองไปหา brain cell กันก่อนนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับเซลล์สมองอะไรที่เกี่ยวกับการปกป้องว่ามีไหมนะคะ ว่ามีไหมอา nerve cells in the brain มีการแบบพลิกแพลงคำพูดนิดหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าปกป้องเซลล์ประสาทในสมอง ถามว่าเหมือนอันนี้ไหม นี่ไง ปกป้องเซลล์สมอง เหมือนกันค่ะ เนาะแสดงว่าเจอ ต่อมาข้อ C นะคะ Too much caffeine can cause side effects นะคะ ถ้าบริโภคดื่มคาเฟอีนเยอะเกินไปเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงอะลองไปดูซิว่า side effect อยู่ตรงไหน ซึ่งข้อแบบเนี้ยข้อที่เป็นแบบ indicated suggested ข้อ not อย่างเงี้ยค่ะ มันจะอยู่กระจาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับ keyword แล้วมาหา จะต้องตาไวๆหน่อย จริงๆ อันเนี้ยมันมีเทคนิคเนาะ ชื่อว่า skimming and scanning อา skimming and scanning skimming คือการที่เราอ่านไวๆ อ่านไวๆ กวาดตาอ่านไวๆ เพื่อดู ใจความภาพรวมว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ ส่วน scanning คือการที่เราจับ keyword เหมือนที่ครูกำลังขีดขีดสีชมพูแบบเนี้ยให้ ซึ่ง scanning เนี่ยใช้ได้ดีมาก ๆ เลยในการทำข้อสอบแบบเนี้ย ข้อสอบที่เป็น Part 7 ที่เป็น reading comprehension แบบนี้ เพราะเราไม่ได้มีเวลานั่งอ่านแบบ close reading ขนาดนั้น เราจะต้องใช้เทคนิค skimming and scanning ให้เป็น ซึ่งใช้เวลาในการฝึกเข้าใจ แต่ถ้าเราแบบทำคล่อง ๆ แล้วได้แล้ว เราจะทำข้อสอบ reading ได้ไวขึ้นแน่นอนนะคะอะ side effects มาหา side effects กันก่อนนะคะว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะคะเจอ positive effects แล้วเขาบอกว่าใครที่บริโภค มากกว่า 4 ถ้วยเนี่ย มันจะมี unwanted side effects เห็นไหม ถ้าเราตาไวๆ ถ้าเราหาเจอว่า เฮ้ย นี่ไง อยู่นี่นะคะ แล้วก็ลองอ่านดูว่าตรงกับข้อมูลที่เราจะต้องเทียบหรือเปล่านะคะ นี่ไงเขาบอกว่าถ้าดื่มกาแฟต่อวันเนี่ยมากกว่า 4 ถ้วยเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียง เช่น นี่ มี 3 อันนะคะ ซึ่งยังไม่ต้องไปแปลมาก เพราะว่าประเด็นคือมันมีผลข้างเคียงหรือไม่ เราก็รู้แล้วว่ามี เพราะฉะนั้นเราเจอ 3 ข้อ เราตอบได้เลยนะ เป็นข้อ D dog นะคะ เพราะเจอชัวร์ๆ 3 เราต้องตอบข้อที่ไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะตอบเป็น D dog นะคะ Drinking coffee increases blood sugar levels แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้แบบ make sure เลยว่าข้อเนี้ยไม่มีจริงไหม อะ งั้นลองไปหากันดู ลองไปหา blood sugar levels กันดูนะคะว่ามีไหม มีไหม blood sugar levels นะคะ Blood sugar levels ก็จะเห็นว่าไม่มี ใช่ไหม ไม่มี ไม่มีก็ตอบไม่ได้นะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ What can be inferred? Inferred คืออนุมาน สรุปเจตนา อย่างนี้ เราสามารถอนุมานอะไรได้นะคะ เกี่ยวกับคนที่ดื่มกาแฟมากกว่า 4 ถ้วย คุ้นๆไหม คุ้นๆไหม เหมือนเมื่อกี้เราเจอแล้วใช่ไหม ดื่มกาแฟมากกว่า 4 ถ้วยเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็มาดูกัน นี่มันอยู่ตรงนี้ ที่เขาบอกกินกาแฟมากกว่า 4 ถ้วย ดื่มกาแฟมากกว่า 4 ถ้วยใช่ไหม นี่ไง เขาบอกว่าเป็น 3 สิ่งนี้ เออนอนไม่หลับ ปวดหัว แล้วก็อัตราเต้นของหัวใจเนี่ยมันสูงขึ้น มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มี 3 อาการ มี 3 อาการ ถามว่า เอ้า แต่ใน choice อะ มันไม่มี 3 อาการนั้นเลย งั้นแสดงว่าเขามีการเปลี่ยนคำพูด มีการปรับคำพูดนิดนึง เอาความหมายที่ใกล้เคียงกับเดิมมากๆ จะไม่เป็น Parkinson ไม่ได้confirm ใช่ไหม ต้องตัดทิ้ง อาจจะประสบ negative health effects ก็คือ effect ที่เกี่ยวกับสุขภาพเชิงลบ ใช่ ใช่ไหม เพราะอะไร นี่ไงเขาบอกว่า นอนไม่หลับ ปวดหัว แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แสดงว่า นี่ไง ตรงแล้ว เป็นข้อ B bird นะคะ อ่ะ เป็นข้อ B bird ก็คือเอฟเฟกต์ทางสุขภาพที่มันเชิงลบนะ เชิงลบ แต่อยากเทียบข้ออื่นอีกได้ อ่ะ ลองดู C they are healthier than non-coffee drinkers นะคะ ก็คือ healthier healthier ก็คือแบบ healthy กว่า healthy กว่าคนที่ไม่ดื่มกาแฟ ไม่ได้บอก <laughs> ไม่ได้บอกก็ตอบไม่ได้นะคะ ไม่ได้บอกก็ตอบไม่ได้ They are advised to increase caffeine intake นะคะ ก็คือถูกแนะนำให้เพิ่มการบริโภคของคาเฟอีน ซึ่งก็ไม่ได้พูด เห็นไหมนะคะ เห็นไหมว่าถ้าเป็นข้อ infer อนุมานเนี่ย จริงๆมันก็อยู่ในบทความนั่นแหละนะคะ แต่เราอาจจะต้องแบบคิดต่อยอดเพิ่มเติมนิดนึง สรุปเจตนาเพิ่มนิดนึง เขาอาจจะไม่ได้ตอบตรงๆ เหมือนข้อแบบ not อย่างเงี้ย จะตอบตรงกว่า หรือนี้ง่ายเลย อันนี้เป็นแบบ detail question ที่เขาแบบถามรายละเอียดเฉพาะเจาะจง ก็จะตอบตรงๆ แต่ถ้าเป็นอย่างข้อ 4 อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องมีการจับใจความก่อนที่จะตอบนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ 5 ข้อ 5 ถามถึงโทนหรือว่าน้ำเสียงของบทความนะคะ ซึ่งข้อเนี้ยจะเป็นข้อที่มันวัดเรื่องคำศัพท์ในการแปล choice นะคะ choice โทนเสียง ซึ่งถ้าเป็นข้อแบบนี้ค่ะ จะออกเฉพาะ THAITEP นะ TOEIC เนี่ยจะไม่เจอโทนนะคะ แต่ว่าสำหรับ passage นี้เนี่ยก็คือฝึก reading comprehension ที่สามารถปรับใช้ได้กับทั้ง 2 สนามนะคะ ทั้ง TOEIC THAITEP เลย เพราะว่าแนวคำถามเนี่ยเขาจะคล้ายๆกัน ก็คือมีคำถามที่ถามถึงใจความหลัก main idea purpose ของ text นะคะ แล้วก็จะมีที่แบบเป็น ข้อที่เราจะต้องหาข้อมูลเฉพาะรายละเอียดเฉพาะเจาะจงมีเหมือนกันนะคะ มีข้อที่ not ไม่เจอในบทความมีเหมือนกัน มีข้อที่เราจะต้องอนุมานเพิ่มเติมมีเหมือนกันนะคะ มีเหมือนกัน 4 ข้อ แต่ข้อ 5 เนี่ยสำหรับ THAITEP นะคะอ่ะมาดูกัน โทนของ article โทนของบทความเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเรามาแปลคำศัพท์ก่อน เพราะอันเนี้ยถ้าแปลคำศัพท์ไม่ได้อาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ critical critical ก็คือวิพากษ์วิจารณ์เป็นการแบบติอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยโทนมันจะเป็นโทนลบๆเนาะที่แบบอ่านแล้วเขาจะแบบตำหนิค่อนข้างเยอะอย่างงี้นะคะ neutral and informative neutral นะคะก็คือเป็นกลางๆ informative ก็คือให้ข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ B ก็คือจะเป็นโทนกลางๆ เน้นให้ข้อมูล ข้อ C นะคะ emotional นะคะ emotion คือความรู้สึกใช่ไหมคะ emotional เนี่ยก็คือจะต้องอ่านแล้วแบบมันจะเล่นกับความรู้สึกหน่อยแล้วก็ persuasive ก็คือเป็นการโน้มน้าว เป็นการแบบจูงใจอย่างงี้อ่านแล้วเราจะต้องแบบมีความเคลิ้มๆตามมุมมองของนักเขียนนะคะ หรือเปล่าหรือว่า humorous นะคะ humorous จะต้องอ่านแล้วขำ เออ อ่านแล้วขำ แล้วก็ casual ก็คือสบายๆ จะไม่มีศัพท์ที่เป็นแบบเชิงเทคนิคเชิงการแพทย์เยอะนะคะ ซึ่งมีศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับโรคใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดทิ้งอันแรกเลย อ่านแล้วไม่ขำ แล้วก็อ่านแล้วคือแบบมันไม่ได้เป็นศัพท์ที่แบบเหมือนวัยรุ่นคุยกันไม่ทางการอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เป็นศัพท์ที่มันค่อนข้างเป็นวิชาการอยู่นะคะ โน้มน้าวจูงใจไหมหรือว่ากลางๆให้ข้อมูลหรือว่าเป็นการตำหนิเราจะต้องมาดูถ้าเป็นตำหนิเนี่ยมันจะเป็นลบหมดเลยนะคะ มันจะไม่มีแง่บวก เขาจะไม่พูดถึงแง่บวกนะคะมันจะเป็นการติมากกว่าเนาะแต่อันนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงแบบแง่บวกใช่ไหมว่าคือการที่บริโภคคาเฟอีนเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคพาร์กินสันแล้วเสร็จแล้วเขาก็พูดถึงโรคพาร์กินสันคืออะไร symptom หรือว่าอาการเป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วก็มีการที่บอกว่า experts นะคะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็มีการบอกว่าถ้าดื่มกาแฟเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการตำหนิไม่ได้เป็นการตำหนิเราก็จะต้องตัดทิ้ง จะเหลือ 2 ข้อว่ามันเป็นโทนกลางๆนะคะ แล้วก็เหมือนแบบบอกข้อมูลให้ความรู้อย่างนี้ หรือว่ามันเล่นกับความรู้สึกของเรา ถ้าเล่นกับความรู้สึกของเราอะ เราจะต้องอ่านแล้วอินมาก จะต้องเหมือนแบบ เหมือน feel แบบดูซีรีส์ ดูละครอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบอินมาก เครียดตาม ร้องไห้ตาม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้เล่นกับความรู้สึกเราขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้มีความจูงใจขนาดนั้น เหมือนเป็นบทความที่ เขาก็พูดกลางๆ แล้วก็ให้ข้อมูล ให้ความรู้ ทั้งแง่บวก แง่ลบ ข้อควรระวังนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้เนี่ย เราจะเลือกตอบเป็นข้อ B bird นั่นเองเนาะ เรามาสรุปเทคนิคกันอีกรอบนะคะ เรามาสรุปเทคนิคกันอีกรอบหนึ่งสำหรับข้อแรก main purpose main purpose หรือว่าใจความสำคัญ ใจความสำคัญก็เน้นอ่านย่อหน้าที่ 1 นี่ถือว่าเป็นทริคนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียเวลาอ่านทั้ง 4 ย่อหน้านะคะ main purpose อ่านย่อหน้าที่ 1 ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาอ่านทั้ง 4 ย่อหน้านะคะ ข้อ 2 ให้เราจับ keyword symptom ไปหาดูว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วอ่านแค่ประโยคเดียวและกลับมาตอบ นี่ถือเป็นทริคนะ อันที่ 3 นะคะ ข้อ not คือเราจะเจอ 3 ไม่เจอ 1 เพราะฉะนั้นจับ keyword ใน choice ไปเทียบกับตัวบทความว่าเจอไม่เจอ เราเจอทั้งหมด 3 ไม่เจอ 1 ตอบข้อที่ไม่เจอ ทริคนะคะ แล้วก็ infer infer คือการอนุมานข้อมูล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปหาที่เขาพูดถึงใครที่ดื่มมากกว่า 4 ถ้วย ซึ่งพอเราอ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเจอว่ามันมีผลข้างเคียงตามนี้ จับใจความจับประเด็นให้ได้ว่ามันมีผลข้างเคียงที่ไม่ต้องการ ไม่ต้องการมันคืออะไร ไม่ต้องการก็คือ negative ใช่ไหม เราไม่ได้ต้องการมัน เพราะฉะนั้นใจความรวมๆสรุปเจตนา ก็คือ พวกเขาจะประสบผลกระทบทางสุขภาพที่เชิงลบ เคลียร์นะคะ แต่อันอื่นเนี่ยมันจะไม่ตรงนะ แล้วก็โทน โทนก็จะต้องแบบมีความแปลได้ แปลคำศัพท์ได้ แล้วก็ค่อยมาดู โดยรวม ถามว่า อ้าว ข้อโทนน่ะ เท่ากับว่าเราจะต้องอ่านทั้งบทความเลยไหมครู คือถ้าเราทำเรียงข้อตามเทคนิคที่ครูบอกทั้ง 4 ข้อแรกแล้วอะ เรารู้แล้วว่าตำแหน่งไหนเนี่ยมันพูดยังไงได้บ้าง เวลาทำข้อที่ 5 เนี่ย เราก็แค่มาสรุปอีกทีนึงว่า โอเค อันนี้พูดถึงการลิงก์กันระหว่างคาเฟอีนกับ Parkinson disease อันนี้พูดถึง symptoms หรือว่าอาการของ Parkinson อันนี้พูดถึงผลข้างเคียง แล้วก็อันนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากอ่านก็อ่านได้ เออ จริงๆอ่านแค่เนี่ย ก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นการวิจารณ์ มันไม่ได้เป็นการโน้มน้าว แล้วก็อ่านแล้วไม่ขำ อ่านแล้วไม่ได้ casual casual ก็คือไม่เป็นทางการ มันเป็นศัพท์แบบเชิงเทคนิคเชิงการแพทย์เลย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบเป็น B bird เนาะ ก็ลองเอาทริคไปใช้ดูนะคะ ลองไปฝึกๆกันนะคะ ครูก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้นะคะ ถ้าไปสอบก็ขอได้คะแนนปังๆนะคะ ก็ใครเนาะที่รู้สึกว่าอ่านเองไม่ไหวนะคะ ครูก็ขอแนะนำให้ลงคอร์ส มีทั้งวิดีโอคอร์ส มีทั้ง private นะคะ แล้วก็มีเป็นกลุ่มด้วยนะคะ แต่สำหรับกลุ่มตอนเนี้ยก็คือยังไม่ได้มีเวิร์กช็อปที่จะเปิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มเนี่ยก็คือหาเพื่อนที่พื้นฐานใกล้ๆกันนะคะ จับเป็นกลุ่มเล็กๆอย่างนี้นะคะ มาเรียนสดได้เนาะ ก็ใครสนใจรูปแบบไหนนะคะ รูปแบบวิดีโอเรียนเอง หรือหนังสือ หนังสือก็มีหนังสือศึกษาเองอย่างนี้นะคะ หรือว่าเรียน private แบบตัวต่อตัวเรียนสดเลยนะคะ หรือว่าเรียนกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มที่จัดกลุ่มมาเองสดๆเลยนะคะ ก็ทักแชทมาพูดคุยได้นะคะ หรือว่าแจ้งพื้นฐาน แจ้งว่าเคยสอบแล้วได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวครูแนะนำให้เพิ่มเติมนะคะ ก็ไว้เจอกันในคอร์สนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคอนเทนต์หน้าๆหน้าเพจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ